เปิดดวงชะตาราศีพิจิกนะครับรวมไปถึงลัคนาพิจิกนะในเดือนมกราคม 2568 นะครับ ชาวพิจิกนะครับเจ้าแมงป่องนะครับก็ ต้องบอกว่าภาพรวมเดือนมกราคมเนี่ยก็ยังเป็นช่วงเดือนที่แบบ มันก็ยังต้องแก้ไข จุดนั้นจุดนี้ในชีวิตอยู่นะครับอะไรหลายๆอย่าง มันก็เปรียบเสมือนของที่มันชำรุดเนาะ <laughs> ชีวิตดวงชะตาในช่วงนี้นะครับถามว่าไอ้จุดที่ภาพรวมเนี่ย มันสามารถ เอาอยู่ไหม ต้องบอกว่าเอาอยู่ บอกภาพรวมก่อนนะจะได้ไม่จิตตกนะครับ ภาพรวมเนี่ยเอาอยู่นะครับเรายังมีความมั่นคงในชีวิต มันไม่ได้สั่นคลอนไปถึงขนาดที่แบบโอ้โหจะแบบ เปลี่ยนแปลงไปโดยที่เราไม่สามารถ control อะไรได้เนี่ยมันไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ มันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริงนะครับแต่ว่ามันก็ยังอยู่ใน ขอบเขตของการที่เราควบคุมได้ control ได้เพียงแค่ว่าไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับพิจิกเนี่ย เรา ผิดพลาดด้วยตัวเองต้องบอกงี้นะครับหรือเราอาจจะแบบไปทำอะไรที่มันเกิดทำให้เกิดความเสียหายด้วยตัวเองนะครับอันนี้โทษใครไม่ได้ แต่ข้อดีก็คือว่า เรายังเหมือน มีคนที่ ช่วยเหลือเราอุปถัมภ์แล้วก็เมตตาเราอยู่นะครับมันตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เนาะถึงจะทำอะไรผิดพลาดไปแต่ก็ คน รอบข้างเนี่ยนะครับก็พร้อมที่จะให้อภัยอันนี้คือจุดที่ดีมากๆเลยนะครับโชคดีมากๆนะครับ ราศีพิจิกอาจจะต้องตัดสินใจ นะอะไรบางอย่างบางเรื่องตัดสินใจในเรื่องที่ต้องยุติมีบางเรื่องที่ต้องตัดสินใจยุติมีบางเรื่องที่ต้องตัดสินใจเพื่อเริ่มใหม่เดินหน้าใหม่ ยุติบางอย่างเพื่อที่จะไปเริ่มต้นบางอย่างนะครับอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวก็ได้อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้เป็นเรื่องคนรักก็ได้นะครับ จุดนี้เนี่ย มันเป็นไปได้หมดนะครับไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องความรักอย่างเดียวคือการงานครอบครัวอะไรเป็นไปได้หมด นะครับความมั่นคงในชีวิตเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่ว่ามันก็ยังมั่นคงอยู่นะจะแค่เปลี่ยนแปลงเฉยๆเปลี่ยน ที่ทางเปลี่ยนวิธีการนะครับแต่ชีวิตยังมั่นคงอยู่นะครับ อ่ะเรามาดูเรื่องการงานเนี่ยนะเรื่องการงานของชาวราศีพิจิกนะครับก็จะได้ไปพบเจอนะครับสังคม ใหม่ๆมากขึ้น นะจะ มีได้รับการช่วยเหลือนะจากคนรอบข้างจากเพื่อนร่วมงานจากญาติพี่น้องเพื่อนฝูง นะ ถือว่าเดินไม่โดดเดี่ยวมีคนช่วยนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะได้ ร่วมงานกับคนอื่นเยอะหน่อยไม่ว่าคุณจะทำงานที่ มันต้องเจอคนอื่นอยู่แล้วหรือจะทำงานแบบ alone น่ะคือแบบโดดเดี่ยว one man show อ่ะ แต่ในเดือนมกราคมเนี้ยมันก็จะมีเรื่องราวให้ต้องไปพบปะ ผู้คนไปพบเจอ อะไรต่างๆนานาอาจจะต้องเดินทางนะครับซึ่งก็ไม่ได้มี ประเด็นอะไรที่น่าเป็นห่วงหรอกนะมันก็คือสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเป็นห่วงอยู่อย่างเดียวก็คือเราก็ต้องพยายามปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ให้เข้ากับคนอื่นบ้างนะครับเพราะว่า บางครั้งบางทีเนี่ย ปัญหานะบางอย่างมันไม่ได้อยู่ที่ คนอื่นแหละไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอกแหละบางอย่างมันเป็นปัญหาที่ตัวเรานะครับแล้วก็จะลองปรับดูนะบางสิ่งบางอย่างทำให้เราแฮปปี้มากขึ้นนะครับ อย่างบางคนเนี่ยจะเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงใช่ไหมอาจก็จะไม่ค่อยแบบสะดวกที่จะพบเจอใครพูดคุยกับใครอาจจะต้องปรับตรงนี้นิดนึงปรับเพื่ออะไรนะครับปรับเพื่อที่จะให้มันมี เป็นสิ่งที่ดีๆนะครับเข้ามาในกับตัวเราอะนะครับมันดีกับเราอะมันดีกับตัวเราดีกับงานของเราอะไรเงี้ยนะครับเรื่องของ connection บ้างอะไรบ้างนะครับถ้าเรา ไม่ปรับเลยบางทีเราจะขาด โอกาสดีๆนะครับเราจะพลาดโอกาสดีๆไป เรื่องการงานใครที่ทำงานแบบ ทำการค้าการขายนะชาวราศีพิจิกนะเป็นช่วงที่แบบอาจจะต้องมองตลาดไกลๆบ้างหรือว่ามีการเดินทางเข้ามานะครับเช่นถ้าคุณค้าขายแบบ มีการเดินทางจะดีนะครับ ลงแบบค้าขายตามตลาดนัดเนาะแล้วก็มีการแบบ วนไปลงทางนั้นบ้างทางนี้บ้างตลาดโน้นบ้างตลาดนี้บ้างนะ เปิดตลาดใหม่ๆบ้างจะดีอันนี้จะดีนะครับ แล้วก็ ถ้าสามารถค้าขายแบบไม่อยู่กับที่ได้จะดีอันเนี้ย ว่ากันในแบบระยะยาวเลยไม่ใช่แค่เดือนมกราคมถ้าคุณสามารถค้าขายแบบ เคลื่อนที่ไป นะเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆหรือ ทำเป็นแบบฟู้ดทรัคเลยฟู้ดทรัคเนี่ยขับรถไปขายไปจอดขายตามสถานที่ต่างๆ อันนี้จะถือว่าดีเลยนะครับเข้าเกณฑ์ดวงชะตาเป๊ะๆเพราะว่าดาวมฤตยูเจอพฤหัสเนี่ยคือเป็นความมั่นคงที่เคลื่อนที่ได้ <laughs> ที่เปลี่ยนแปลงได้นะครับทำฟู้ดทรัคนี่ถือว่าดี อังคารเนี่ยจะยกเป็นมรณะด้วยมรณะคือการเดินทางอังคารคือรถยนต์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณขับรถฟู้ดทรัคไปขายตามสถานที่ต่างๆไปตามต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างนะไกลบ้านหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้จะเข้ารูปเลยเข้ารูปดวงเลยนะครับ แล้วก็ พิจิกนะครับ ในส่วนของทรัพย์สินต่างๆ ที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะเนี่ยนะครับมันมีเกณฑ์ชำรุดเสียหายมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องใช้จ่ายเงินนะใช้สตุ้งสตังในการที่ต้องแบบ ไปซ่อมแซมนะไปซื้อตกแต่งอะไรใหม่นะครับนะบางทีอาจจะตกแต่งแบบร้านค้าที่เราค้าขายหรือตกแต่งบ้านตกแต่งรถอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะซื้อรถใหม่ก็ได้นะครับมีเกณฑ์ซื้อทรัพย์สิน นะ เรื่องงานเรื่องเงินนะเรื่องเงินยังมีใช้ยังหาได้ยังมีความมั่นคงแต่รายจ่ายมีไหมมี รายจ่ายมีนะครับบางทีช่วงนี้ถือเงินสดไม่ค่อยได้ก็ต้องใช้จ่ายไปเนี่ยกับเรื่องข้าวของที่มันมีราคาจ่ายไปกับเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องโทรศัพท์มือถือเรื่องครอบครัวนะครับก็หาได้จริงนะมันไม่ ได้แบบสั่นคลอนอะไรนะครับเรื่องรายได้นะครับแต่ว่ารายจ่ายมันก็มีจ่ายออกไปประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องสุขภาพชาวราศีพิจิกเนี่ยสุขภาพเนี่ยเอาจริงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะสุขภาพไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ก็บางทีอาจจะมีการเจ็บเนื้อเจ็บตัวเนาะจากอุบัติเหตุต่างๆฟกช้ำดำเขียวภัยจากของแข็งของมีคมสัตว์มีเขี้ยวมีงาหรือว่าถ้าไม่เกิดกับตัวเราก็อาจจะเกิดกับพวกยวดยานพาหนะของเราเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆอุปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์ทำมาหากินอุปกรณ์ที่เราใช้งาน นะครับก็แล้วแต่ว่ามันจะเกิด ขึ้น กับอะไรนะครับแต่มันมีเกณฑ์ตรงนี้อยู่นะครับคือถ้าไม่เจ็บป่วยที่ตัวเราก็เจ็บป่วยที่ข้าวของเครื่องใช้ของเรานะครับ โดยเฉพาะเนี่ยเดี๋ยวหลังวันที่25เนี่ยช่วงที่26เนี่ย อังคารไปสถิตมรณะด้วย ก็คือดาวประจำตัวของชาวราศีพิจิกนะ บางทีอาจจะมีการเจ็บป่วยไม่สบายในช่วงปลายเดือนนะครับก็ดูแลสุขภาพดีๆแล้วกัน แล้วก็ถ้าไม่เกิดกับเราอาจจะเกิดกับยวดยานพาหนะของเราก็ได้นะครับ ต่อมาเนี่ยก็คือเรื่องของโชคลาภนะครับเรื่องของโชคลาภเนี่ยเป็นเรื่องที่นะหมอแมนดูแล้วก็ มันก็พอไปได้แต่ว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยนะครับช่วงต้นเดือนเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เด่นมากขนาดนั้นนะครับ ถือว่าเป็นโชคลาภที่หามาจากน้ำพักน้ำแรงมากกว่านะครับถ้าช่วงต้นเดือนนะ ในขณะเดียวกันถ้าเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับครึ่งเดือนหลังก็พอที่จะมีลุ้นขึ้นมานะครับ แต่ก็ไม่ได้มากอะไรนะพอแบบ นิดๆหน่อยๆเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะแบบไม่ได้ถึงขนาด 70-80% อะไรนะครับมีเกณฑ์ที่ได้มาประมาณสักแบบ 50% 60% นะ อีกอย่างนึงที่ฝากไว้คือมันมีเกณฑ์ถ้าเป็นโชคทางไกลหรือโชคแบบจากต่างประเทศอันนี้มันจะเด่นกว่า คือว่าดาวประจำตัวเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งมรณะเนาะมรณะแปลว่าทางไกลแปลว่าต่างประเทศเพราะฉะนั้นเรื่องโชคลาภลาภลอยเนี่ยเอาพูดง่ายเลยอาจจะไปเน้นแบบ หวยต่างชาติอะไร <laughs> หวยต่างชาติหวยเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยมันจะได้ลุ้นกว่าส่วนหวยไทยก็ ก็ว่ากันตามแรงบุญแรงกรรมนะ <laughs> วาสนาส่วนตัวในเรื่องดวงดาวเนี่ยจะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ เพราะดาวประจำตัวเนี่ยช่วงต้นเดือนเนี่ยก็เป็นนิจคือเสื่อม ช่วง ครึ่งเดือนหลังนะครับก็ไปอยู่ในภพมรณะด้วย มันต้อง มันมีเกณฑ์ที่จะได้แต่เฉพาะคนที่เดินทางหรือจะได้เป็นโชคทางไกลนะครับแต่ถ้าโชคตามถิ่นฐานเลยเนี่ยมันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าดาวโชคลาภเนี่ยปรากฏว่าไปโยกสัมพันธ์กับ ดาวคู่ศัตรูไงดาวโชคลาภของพิจิกคือดาวพุธเนาะ ปรากฏว่าพุธเนี่ยไปโยกกับราหู ในวันที่20นะครับวันที่20ในช่วงต้นเดือนเนี่ยความแรงก็ไม่ได้แรงมาก พอช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยดาวโชคลาภไปโยกกับดาวคู่ศัตรูซะมันก็เลยเกิด ความขัดแย้งกันนะในดวงดาว มันเลยไม่ได้เด่นนะครับแต่อย่างที่บอกไปนะถ้าจะเด่นได้คือสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศหรือ ได้โชคลาภทางไกลนะหรือไปลุ้นแบบหวยต่างประเทศเอาเพื่อนบ้านเนาะอะไรแบบนี้นะครับ ประมาณนั้นนี่คือดวงชะตาราศีพิจิกนะครับในเดือนมกราคม2568ขอให้โชคดีและมีความสุขนะครับ